สบัสดีท่านผู้ชมตอนนี้ข้าพเจ้านั่งอยู่ที่สนามกีฬาแห่งชาติลักส์กซึ่งมาเป็นศูนย์ฟึกบานเตนแห่งชาติเสื่อถือโอกาสอันดีที่ข้าพเจ้าจะมาสัมผณ์นักกีฬาทีมชาติลาวถือว่าเป็นบาดเก้าไม่ของภูกเกียวที่จะไปลินในลีกของต่างประเทศเป็นไฟไปว่าได้ท่านผู้ชมข้าพเจ้าอยู่กับบุญพระจันทร์บุญเกาะสบายดีสบายดีเนาะสบายดีนะ้นองาย,ายน้องไซไก้วย <laughs> ว่าได้พบพ่อกันดน อยู่ด <gamer> ีมีแหงอยู่ดีมีแหงโดนบเลยพบพ่อกันเจ้าเมื่อนี้กับทั้งที่พวกเขาหู้งนะว่าข้าวของบุญพระจันทร์บุญกลองเดีว่าปัจจุบันนี้แฟนบ้านในขอบเขตทัวประเทศนี่ให้ความสนใจหลายเนาะโดยเฉพาะก็คือบ่ว่าจะเป็นการคว้าแซมกับสร้างน้อยในลาวลีกสองฤดูกาลสองฤดูกาลสี่ถ้วยใหญ่แมนและก็มีอีกหนึ่งขันก็คือขันพิเศษของทางสะพานเหมืนเตีงซาลาวจัดขึ้นในปีที่ผ่านมาฮะเนาะเมื่อนี้พวกเขาจะมานั่งสัมภาษณ์บุญพระจันทร์บุญกลอง คุดค้นตั้งแต่สมัยเป็นนักเฮียนเล่นยูทีมสวรรค์นเขตจนมามีผลงานแลวก็นำพาทีมสร้างน้อยคว้าแชมป์และก็ฟอร์มเขา้าตาทีมจากต่างประเทศและก็มีการพ,พัฒนาเดึงโตไปห่วมทีมแต่ก่อนที่จะมาล้มกันเดี๋ยวขออนุญ,ญาตเอาเครื่องดื่มสติงมอบให้ทั้งบุญพระจันทร์ก้อนและก็เครื่องดื่มผลิตภัณฑ์รีไว้มอบให้พร้อมนะเสริมพลังเพิ่มพลังเสริมพลังนีง่อย่าลืมนอกเหนืดเล่นกีฬาออกกําลังกาย สติงซวยได้และก็พร้อมด้วยเครื่องดื่มเกลือแฮรีไว้และก็น้ำดื่มกาหัวเสือเนาะขอบอขอบใจหลายๆอ่ะสำหรับในมือนี้เดี๋ยวพวกเขาจะมาสัมภาษณ์และก็จะมาเว้าถึงบุญประจัญบุญกองหลายคนหามมาว่าเป็นคนพื้นฐานจากทั้งใดบ้านอูใ่ใไ่ครอบครัวาจะกคนที่เล่นกีฬาเป็นลูกคนที่เท่าไหร่หลายคนอยากจะโหมือนี้มีคาตอบก็ว่าคัน่าเล่นกีฬากันเริ่มมาจากพ่อพ่อก็ออว่าเล่นกีฬามาแต่ สมัยองเงียนอนที่เพิ่นเล่าให้ฟังแล้วก็เริ่มมากับน้องกัลิงกีฬาเนาะเคยมาอยู่เอเซรา2-3ปีแล้วกับกัปเมืองแล้วเฮาก็เป็นมีอ้ายกับน้องเนาะ2คนผู้ชายแล้วก็น้องก็กลับเมืองแล้วเฮาก็เริ่มเตะฝึกซ้อมอยู่ที่สวรรค์นครีดแล้วก็ได้ฝึกในอคาเดมี่อยู่อยู่สวรรค์แหละก็เริ่มไปคอยพัฒนาแล้วก็เริ่มมาติดในลาวลีกสวรรค์ยูไนเต็ดในปีสองพันสิี่สองพนสิบสี่ตอนนั้นอายุจะปีอายุก็ประมาณ10 ชีสิบห้าปีเนี่ยชิบสี่สิบห้าปีเริ่มติดทีมแขวงทีมลาวลีกล้วทีมลาวลีกอายุน้อยที่สุดในลาวลีกเจ้าตอนปีนั้นเจ้าทัอปอิดเห็นบุญพระจันทร์เตะเตะในตำแหน่งปีตัวน้อยๆเม็นบ่แบ็กแบ็กแบ็กกรอนแบ็บแบ็กทรายเนี่ยเริ่มเติมนิบบ่ทธรรมดาเนาะช่วงนั้นกำลังปิดในเริ่มมันเริ่มมักเลยบัณนี้มักเลยมันเริ่มพัฒนาตัวเองเขาูว่าเขาเริ่มมีพรสวรรค์มีชีตีนเขาก็ตัวหน่อยก็ยากแต่ว่าเขาใจสูงเขาพัฒนาตัวเองเขาขยัไป หลายปีมันก็เริ่มพัฒนาขึ้นไปอืมบบดนี้เราเรื่องถึงครอบครัวพ่อแม่พักดันกันได้เรื่องกลิ่นกีฬาพักดันในการพัฒนาอยากให้ลูกเพิ่นมักกันแหละเพิ่มมักเพิ่นซื่อนั่นซื่อนี่ซื่อเกิบตอนนักบมีอย่งดรอกไปเพิ่นผ้าไปซ่อมไปนั่นไปนี่เพิ่นเห็ุทุกอย่างเพื่อในตัวเขาหมักไปทางที่บอดี้แบบไปหลินบอลอื่นไปนั่นไปนี่แต่ว่าเพิ่มมักในกีฬาเนาะจกให้ไปในทางที่ดีเราต้องเพิ่นอยกเคิน อนาคตเขาเพิ่นส่งเสริมเต็มทีเพิ่นส่งเสริมเต็มทีเพิ่นซื้อให้ทุกอย่างเพิ่นอยากเห็นอนาคตเขาสิให้มันดีในข้างหน้าเจ้าบัดนี้หลังจากที่เขาติดทีมสวรรค์ยูไนเต็ดในตอนนั้นเนาะกับการอยู่ฮวอนทีมโดยเฉพาะเป็นทีมลินในลีก่หนึ่งมีความตื่นเต้นมีความกดดันนะเดียวตอนขึ้นมาใหม่ๆเนาะก็เคยติดทีมชาติตอนนั้นแล้วก็อยู่สิบหกแต่คืนมาเลาลีกก็มีความตื่นเต้นเนาะเพราะว่าเขายังยังน้อยกว่าหมู่ในลาวิลีกเพราะว่าลาวิลีกเป็นเล็ก เป็นที่ใหญ่ที่สุดเนาะเราหลีเนาะก็ตื่นเต้นเนาะขึ้นมาเห็นหลายๆทีมในเวียงในเวียงจันมีนักเตะต่างชาติตอนนั้นกับสวรรค์กันยังโบยังโบปันไดเนาะแต่ว่าเข้ากันเริ่มติดก็ค่คอยช่อมพัฒนาบึงก็จ้าจไปาเตะกันยังตื่นเต้นเนาะมันยังมีผิดพลาดแต่ว่าค่คอยพัฒนาตัวเองอืมีความท้อบอนน่ะในตอนนั้นความท้อมันก็มีหน่อยหนึ่งแต่ว่าเข้ากับ โเก็บมาเกิดแต่เขาต้องพัฒนาเออผู้นี้มันเก่งขนาดนั้นมันเป็นอะไรเขาต้องเบิ่งในซีตีนแต่ละคนมันเบิ่งในนักเตะทีมชาติเราเบิ่งคนเราเขามันผิดจัง,งไรนี่เขาต้องเบิ่งเขาผู้ใหญ่ผู้ที่พัฒนาผู้ที่เก่งเจ้าวันนี้เขามาเห็นเนาะคันวาเล่าลาหลีกแล้วนี่ในยุคนั้นมันมีหลายทีมเขาเป็นนักเตะดีมาจากต่างแขวงและกับหุกฮางก่อนขางจะน้อยแล้วมาเจอนักเตะทางชาติว่าเรื่องความทุนว่าเรื่อง ไต่เที่ยวจะสู่ือตอนนั้นมีความยากบ่มก็มีความยากกับยากหนึ่งนัแต่ว่าเข้าสู่เข้าเขื่นมาเข้าเห็นหลายคนมีตัวใหญ่ตัวเห็นเขาเขาประทะเขากับอยากลองเนาะเขาต้องลองถ้าเขาบลองหมูหูถ้าเขาบลเจ็บเขากระโบกหูเขาต้องต้องลองเบิ่งให้มันหูซึกว่ามันสิเป็นอย่างไรในก่อนเขาสิมาหอดจุนี้และเห็ดจังไดให้มันกล้าลิ่งกล้าสู่นเล่าหลีในตอนนั้นเนาะจบในปีนั้นยิงจากประตูช่วงอยู่สวรร์กับ ตอนปีแรกก็นิ่งประตูหนึ่งตอนเลาหลีน้อยนิ่งเริ่มแรกเลยเจ้าที่อายุน้อยที่สุดในเลาหลีเนี่ยประมาณสิบห้าสิบสี่สิบห้าแมนประตูทมิตรที่ตัวเองตัวได้ในลาวหลีมีความมุ่งซึ้งเลยหรือไงก็รู้สึกภูมิใจเรียนไปจนบ่เมื่อยเลยตอนนั้นอยู่เด่นล้านสร้างก็นยิ่งงามเลยลูกนะมวยวัดส้มตัวงดอกยิ่งงามเลยนะนี่นะก็คือแบบมั่นคักแล้วเป็นว่ลูกนี่มันต้องเข้าเต็มข้อตีนอยู่แต่แบ๊กแต่แบบแล้วผมก็ไม่ขอ่างนั้นไหม ชื่อว่ายิงสซทิมได็เหมือนั้นไฟฟ้าเราไฟฟ้าเราเจอยิงเข่าสามเหลี่ยมนี้ใจสุดเาเสียกระยาแต่ว่าฮาเดียนยิงในเราหลีในเล็กันใ่ในแบบนี้มันก็ภูมิใจแหละแล้ววันนี้หลังจากที่สร้างสมประสบการณ์ตัวเองขึ้นมาจุฮอไม่กระทั่งฟอร์มเข่าตาทีมสโมสรสร้างน้อยแล้วพวกะเขาย่ายมาจากสวรรค์เขตมาอยู่กับสร้างน้อยความรู้สึกในลต่ทีมที่เป็นติดต่อไปหาเขาในตอนนั้นเขาเก็รู้สึก ต่นแรกเขาซึง้งขืดเน,นาะแบบเพื่นเอาไปแท่อก,กันถามมาแท่าก็ดีใจเลยกันภูมิใจเขาต้องพัฒนาตัวเองกินไปอยู่ในจุดนั้นแล้วเขาหูว่าเขาอยู่จุดนี้มาโดนเขาอยู่ในนี่มันได้สำนีบเขาก็ต้องไปพัฒนาอยู่บอนอื่นพื่อ,อนาคตเขาเขาอยากลองไปลองไปมันก็นต้องกล้าแล้วต้องลองไปพัฒนาอยู่บนจุดที่มันดีกว่าบนเก่าเนอะวันนี้หลังจากที่มาอยู่สร้างหน่อยเนอะมาอยู่สร้างหน่อยแล้ว ว่าเรื่องการทุกเอกทีมใหม่กับทีมที่เราเคย,ยอยู่ความแตกตา่างกันมันหลายบ่ะม,บมันกิบมาหลายเนาะมันเกิดขึ้นกับระบบของโค้ชแล้วกันแล้วบางคนมันก็สิเป็นมืออาชีพบางคนมันกับหน่อยหนึ่งเนาะแต่ว่าเขามันต้องไปพัฒนากับแต่ละทีมเลยเขาต้องไปเรื่อยๆเขาอยู่จุดเก่าไปเลยเต้องไปพัฒนาตัวเองไปเลยมันก็มีจุดดีจุดบอดีในบางทีมเนาะแต่ว่าเขาต้องมาพัฒนาทีมอื่นเพื่อ ทิมีโคตดที่ดีเนะาะพัฒนาเขาขึ้นไปอืมเจ้าบัดนี้หลังจากอยู่ทีมสร้างน้อยจนมหัอในปัจจุบันนี่เป็นตัวลักของทีมความคิดในตัวในในตัวนี้เนี่ยเขาย้อนคืนไปในสมัยเที่ยวเล่นให้กับสวรรค์เขาจะเขาคือ,อเขาเขาจุดนี้ได้แนวไดเขาเกิดอ้ดีใจกับตัวเองหมดจักใช่วหเนาะเพระาพระว่าเพื่อเขาสิมาหอดจุดนี้จนมาเป็นดาวดินนี่ สมุทรน,นี่ใน,นล้านี่ก็ถือว่าเขาพัดนะถือว่าเขาสู้ชนมาหลายและหลายอย่างหลายสิ่งเผื่อชิมมาหดจุดหนี้เนอะจนบ่มีอย่างจนมาหดจุดนี้จนประสบผลสําเร็จหลายอย่างเนอะกาวันยังยังบบเบิดดอกเขาต้องไปอีกเพราะว่าเขามาหดจุดหนีถือว่าเขาดีใจกับสมเชยกับตัวเองหลายทีอดทนมาในหอดปัจจุบันนี้แล้วบนี้ทางครอบครัวด้ให้กำลังใจงงกันแนวเด้ดๆทางครอบครัวก็ส่งกาลังใจมาให้ทุกเมื่อ่น อยู่สวัสด์นักเกียรติผู้ใดเพิ่อนกระทู่มากกับด้เมื่อลินเมื่อนั้นเมื่อนี้เพิ่อนกระส่งมาบอกให้สู้อย่าถอยเขาต้องพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆว่าต้องห่วงครังครอบครัวต้องไปให้มันสุดประสบผลสำเร็จกลับมาแล้วค่อยว่ากันอีกเจ้าแล้วหลังจากอยู่กับสร้างน้อยนี่คือว่าอยู่มาจกปีแล้วนี่หกปีเจ็ดปีเจ็ดปีนี่เจ็ดปีเมน่หกปีเจ็ดปีกับเฮือนหลังที่สําคัญก็คือสร้างน้อยในลาวลีกและโดยเฉพาะนำพาสร้างน้อยนี่คว้าเส่ำได้สามรายการ สามรายการสี่รายการสี่รายการมีรายการยังไงมีรายการัอะไรรายการฟอร์ดฟอร์ดฟอร์ดครับบ่แล้วก็ลาวหลีกคาร์มอดูคาร์มอดแล้วก็ลาวหลีกพอดีเป็นสี่ปีสี่คันใหญ่ในลาวหลีกในสโมสรแห่งนี้กับสโมสรแห่งนี้หกปีที่บุญประจันบุญกองอยู่เห็นหลังนี้หกปีเจ็ดปีหกปีเจ็ดปี แล้วกระดิกผลงานถือว่านอกจากจะพ้นเด่นในในลาวลีแล้วทีมในต่างประเทศจับตาเบ่งผลงานของบุญประจันและก็ล้วนไปถึงเป็นตุลักของทีมซัดลาวเนาะในมาัศจรปัจจุบันนี้ถ้าก็เทียบไซรัมุสมคันเทียบใซนในสมัยก่อนในประมาณยุกปี2องพันเก้าลงไปหลายคนจะหู้ลำเนาสิงโตแต่คันเทียบใซนในปีนี้ยุคใหม่ขึ้นมานี่หลายคนในในลาวในอาเซียนคำว่านักเตะลาวเนี่เขาจะจะขึ้นหาบุญประจันบุญกอง ตัวนี้นี่น้องคิดนั่นแหละที่เจ้ายกให้น้องเนี่เป็นไอดอลแล้วก็เป็นเบอร์หนึ่งของนักเตะลาวขฮาในปัจจุบันก็ดีใจเนาะเขาก็บวังเขาก็ยังบวคิดไปว่าไกลว่าเขาสิเป็นเบอร์หนึ่งเบองเขาต้องคิดว่าเขาต้องพัฒนาตัวเองอีกเขาเขาหงุแล้วว่าเขาได้สํานีเขาให้เขาว่าเบอร์หนึ่งในลาวเขาต้องเขาก็บวังว่าเขาจะเป็นเบอร์หนึ่งตลอดไปเขาต้องเขาต้องบวชตัวเองรุดรุดผ่อนในในซีตีนเขาต้องพัฒนาไปเรื่อยเรื่อ้จนให้เขาเสื่อมเลยจนเขายุด ในบ้านจนยังผลแหละครับแล้ววันนี้ผลงานที่พวกเขาฮ็ดได้โดยเฉพาะก็คือในสโมส,สรสร้างน้อยจนในทีมจากกมัมพูชาที่ว่าสนใจข้อโตมานี่ข้อโตทีที่วมทีมอยากให้บุญพระจันว่าถึงทีมที่พวกเขาจะง่ายไปรวมใหม่เนี่ยมันเป็นไปการประสานง,งานเป็นไปเป็นมาน่นไดเพิ่นจึงมาหลงหักในฝืวนผลงานของเขาเพิ่นก็ติดตามเนาะติดตามบงผลงานทีมพวกเขาเนาะในกัเขากับวัน้สังเกตดอกเพิ่นเบิ่งในเบื้องหลังที่เบื่องในรายนักกีฬาเลย ที่เขาแข่งเ่ลเมดเป็นกรต้องติดตามเบิ่องวะ่ะทุนนี้เป็นอย่างไรแหละจนมีทีมในนอกต่างประเทศมาสนใจกับภูมิใจเนาะและก็อยางให้หล,ลายๆคนลินพัฒนาตัวเองให้มันเรื่อยๆแหละมันหากซีมีหล,ลายๆทีมจากต่างประเทศมาสนใจเขาหละอือยอถือว่าทีมที่เขาจะไปเล่นไม่ก็คือ,อยูทั้งนัินัมพูชาเนี่ยเป็นทีมระดับดก็ระดับ เธอวันระดับลีกสูงสุดเลยช่วชุนเลยระดับท็อปเลยเจ้าแล้วลวันนี้การกล้าเกี่ยวของพวกเขาที่จะไป็ห่วมทีมใหม่เนี่ยเขามีการกล้าเกี่ยวตัวได้เลยการกล้าเกี่ยวของเขาเขาจะไป็ห่วมกับเขาพร้อมเลยนเนาะเพราะเขาหากันจบในซีซั่นเล่าหลีห่เขาวางเดือนหลังนี่เนาะมบมดนดอกอาทิตย์ช่องอาทิตย์นีเจ<อ>้าเขาการยังเกี่ยวพ่อเพื่อจีไปไปซ่อมพึ่งช่อมอยู่พุ่นแล้วก็เพื่อจีต่อสู่ในกัมพูชาอยู่พุ่นเนาะเจ้า กับตัวเองกับเ็นไฮดีแหละเพื่อพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆเพื่อไปอยู่พุ่นเขากระเทียนให้เต็้มที่ให้มันต้องปรับตัวเขากับสมพู่เขาก่อนเนาะคือคือการไปในหมายก็เขาไปห่วมเลยมันบอกเขาว่าได้ไปขัดมันบอกมนเขาไปห่วมเลยเซ็นสัญญากันจักปีปีหนึ่งระดูกาลฤดูการเริ่มต้นก่อนเริ่มต้นก่อนเขาไปอยู่นะเขาต้องอยู่เขาต้องโซซีตี้ให้เพิ่นเบิงก่อนว่า มันจะเป็นอย่างไรตอนต่อไปเขาเนี่ยเบิอ่บองบ่ได้แล้วเรื่องอันนะเขาได้เบิ่งข้อมูลของทีมนี่บอกว่าเขาจะอันอนะมีนักเตะนั่นใดแล้ว,ลวเขาใจเฮ็ดนั่นเพื่อให้มันเข้ากับเพลินขทีมเบิ่งเบืง,บง,บงามมาเขา,าเ,เขาติดตามมาตอนเขาสีมาอยู่หูอ่าสีเดี๋ยวไปเขาต้องเขาติดตามเบิ่งว่าสมุรนีีเป็นยังไงนักกีฬามาจากชายได้ติดตามเบิ่งแล้วเจาไปพุ่นเขาต้องพร้อมว่าเขาสีหลินนยังไงอยู่กับสมุรนีีให้ได้ยังไงเจ้าประธานเพนวันนั่นใดกับการที่ ออกจากเฮือนหลังนี้เจปีแล้วไปอยู่เฮือนหลังใหมโ่โดยโดยเฉพาะไปอยู่ต่างประเทศอีกเพิ่นก็นดีใจนั่นแหลเพิ่นอยากช่างนักกีฬาที่ดีเนาะจนไปอยู่ต่างประเทศเลยกัเพิ่นก็ดีใจแล้วก็เพิ่นกะแช่ใจหนึงที่ขาดตัวรักไปเสียขาดตัวรักขาดลูกชายลูกชายกบพูดไป <c oughs> แต่ก็ <c oughs> กมีความภูมิใจแล้วก็มีความเสียใจได้หน่อยนึงความภูมิใจบนว่าเพิ่นอน่สร้างคือสมมติว่าเคลื่อนคือไก่เนาะเพิ่น,นสร้างมาตั้งแต่ตอน ยังเป็นยาวชนจำลอปัจจุบันนี้แลวก็อยู่กับทีมที่สามารถคว้าแชมป์ได้แลวก็พักด,ดันจนที่จะไปเล่นในระดับสากลได้ถือว่าเป็นนักเตะคนลาวคนตะวิทที่ได้ไปเล่นในหลีกของกัมพูชีแม่นหลยนะคนตวิดเจ้า<อ>ปีแรกเขาคาดหวังได้ๆครับทีมใหม่ของเขาเขา็ก็บาคาดหวังชูงนะเขาเพาพอแต่เขาไปเขาโชว์ผลงานดีรองบาทีมเขามันจีอยู่ในระดับชูงสุดได้ เขาต้องไปสุขผลงานเห็ดให้ดีเขากับทีมไปอย่างไรเขาเห็ดให้ทีมเขากันมีความสมรคมรู้อย่างไรเห็ดให้ทีมไปทางหนาไปข้างหนาให้มันได้และอยากให้ทีมประสบผลสําเร็จทางระดับสูงๆอเขาต้องเห็ดเขาน้าทีมเนี่ยมีความสมัครเลยเจ้าในยินข่าวเมื่อวาการเดินทางไปในั้งนี้นี่มีหลายอันทีเป็นความท้าทายอันที่หนึ่งก็จะเซ็นสัญญาในเขาหนึ่งปีแล้วมาเบิงผลงานว่าเขานี่จะสามารถไปต่อกับทีมเขาได้บ่ออันที่สองเนาะ ว่าเรื่องกำลังใจและจิตใจในปัจจุบันนี้ลักลักแต่เป็นเรื่องครอบครัวครอบครัวนี่เป็นส่วนพักดันได้เลยที่จะให้กำลังใจฮอนที่จะไปกัมพูชีครอบครัวลักลักกันเพราะว่าชนวยไครอบ,อบครัวเขาหมักในกีฬาเนาะเป็นการส่งกําลังใจให้เป็นกบ,บนเุเป็นห่วงพอแต่ได้ไปแต่งประเทศเพิ่กระดีใจมานี่เป็นอยู่นีประสบผลสําเร็จหลายอย่างนี่เวียงจันทร์นี่กระดีใจแห่งอกนอกประเทศเพิ่แห่งส่งกําลังใจให้เพิ่กกะบุบเป็นห่วงปันจัเขาให้ประสบผลสาเร็จ มาหาครอบครัวมาสู่ชาวเราประเทศเราหอวก็ภูมิมใจเจ้าสิ่งที่สําคัญคือเราบเจ้าว่าหลหังว่า1นึมาเนาะประธานสโมสรสร้างน้อยที่เป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังประสบผลสำเร็จของทั้งบุญประจันจนสามารถต่อยอดไปทางต่างประเทศสองมาเลยมันครอบครัวเนาะและที่ขาดวาด้ก็คือสัพันธบัณฑิตสั้นเวาเลที่ว่าเรื่องการซัพพอร์ตว่าเรื่องการแนะนําการติดตอ่อประสานงานต่างแมนเมน แล้วอีกหนึ่งที่สาคัญคือบุญพระจันทร์บุญกรเ,เป็นไอดอลของนักเตะร,รุ่นใหม่หลายคนบุญพระจันทร์อยากจะว่าอย่างไรครับนักเตะร,รุ่นใหม่ที่ขึ้นมาและเบิงบุญพระจันทร์หรือว่าใกล้นี่เป็นไอดอลนอ,อกจากว่าอย่างไรก,ก็อยากฟังนะก็อยากฝากถึงนง้นองๆที่กําลังว่าหมักหักในการในกีฬาบานันตะิเนาะอย่าให้ฝึกซ้อมมีความอดทนพัฒนาตัวเองอย่าท้อถอยอย่าย่านกลัวในกีฬาบันติอย่าขึ้น,น,าาน่า เช่นคาเตะระบาดเจ็บนั่นนี่อยากขึ้นขอให้อดทนพึกซ้อมเดี๋ยวอนาคตเจ้ามันเดี๋ยวเล็กน้อยที่ขึ้นมากำลังขึ้นอยากตีทิมซัดเนาะเห็นหล,ลายๆคนว่าอนาคตอยากตีทิมซัดเจ้าพึกซ้อมเนี่ดีเดี๋ยวมีโอกาสหากดึงไปเนาะเห็นในการเตะจะไปแข่งอยู่นั่นอยูน่นี่มีโอกาสมีโอกาสแท้ๆว่าทีมซัดทีมซัดต้องการเนาะโมเมนต์ม,<ๆ>มาลินเซนลินซ้ายผูนน้นั้นผู้นี้ เดี๋ยวนี่เขากับพึกสอบกันเนาะมันก็นมีนักกีฬาต่างแค้นเบิดทุกคนเนาะอยู่ในทีมชาติในปัจจุบันนีห,หนเ,นเลหยว่าข้างหน้าเนาะอาจจะมีว่าเล็กน้อยแล้วรุนที่ขึ้นม,มาใหม่เนาะทีอ่อยากนะข้างหน้าอาจมีอนะคดทีทีมชาติเนาะให้พัฒนาตัวเองแหละต่างจิตตั้งใจตัางจิตตั้งใจที่ขาดบ่ได้ไกลอยากจะว่าถึงทั้งประธานสร้างน้อยที่พักดันแล้วก็อีกผูที่อยู่เบื้องหลังพร้อมสำเร็จของพวกเรา ใครอยกากฝากถึงท่นทานเน,นาะใครอยากขอบใจพันธ์นั่นแหละสมุทรชนแห่งนี้ก็เป็นสมุทรชนทีก่อตั้งและสังเขาก็มาอยู่พร้อมเพื่นอนทีตอนเพื่นอนเขามาในสมุทรชนทางน้อยนี่ก็อยากขอบใจกันยังบ่าเขาจะอยู่สมุทรชนไดเขาก็บม่ลืมสมุทรชนแห่งนี้เนาะจะอยู่ในใจเลยจะอยู่ในความทรงจำคง่อยตลอดไปนะสมุทรชนนี้เจาะแต่ถงโอกาสอยู่ขนาดว่ากลับมา เม,มนเ <นำ S 2> มนเมนแต่อยู่กลับมาเขาตรงเขาบุริมมาตรงกลับ,บมาบสเขาร่อนนี่อยู่แล้วเอ่าที่ว่าการสัมภาษณ์ของทั้งบุญประจันบุญกองที่ว่าสมควรเนาะการงานเวลาพอเพิ่งกล้าเกี่ยมตัวจะเดินทางไปในมอมอนี่มือสองมือนี่เนาะก็ขอให้ประสบผลสําสเร็จเนาะกับสิ่งที่เดินทางไขวยคว้าไขวยหาโดยเฉพาะคือว่าเรื่องประสบการณ์ในต่างแดนขอบใจหลายๆนะขอบใจขอบใจอย่าลืมอ่ะกินน้ำดื่มกินอันนี้ก่อนนี่สิ่งสำคัญขอบใจทั้งรีไว้ ขอบใจทั้งเออขอบใจทั้งสติงขอบใจทั้งรีไวต์แล้วก็ขอบใจทั้งน้ำดื่มกากหมดเสือเนาะเอาเอาเป็นว่าติดตามได้ว่าพวกเขาจะไปสัมภาษณ์นักกีฬาคนใดในเทปต่อไปแล้วกันเนาะสำหรับใแมนนี้อีกครั้งหนึ่งขอบใจทั้งไก่ขุนประเด็นกองขอให้ประสบผลสำเร็จขอบใจท่านผู้ชมที่ติดตามรับบึงรายการของพวกเขาพบกันใหม่โอกาสหน้าสบายดี